สวัสดีครับ แกะกล่องลองคมนะครับ วันนี้มีของชิ้นใหม่มาให้ทุกคนชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับ นี่ห่อมาในห่อ นี่นะครับ นี่เป็นมีดพับนะครับชิ้นนี้ อ๋อ นี่อันนี้ติดอยู่ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นมีดพับ ยี่ห้อดังอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ว่า จะดังในแนวเครื่องมือนะครับ โหสภาพดีเลยนะตัวนี้ คมมีดยังสวยอยู่เลยนะครับ ตัวด้ามตัวอะไรนี้ยังสภาพเลี่ยมมากนะครับ โอ้ใหม่เลยใหม่มากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Stanley นะครับ Stanley เป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 1853 นะครับ ชื่อบริษัท Stanley Rule and Level Company นะครับ บริษัทนี้เขาตั้งอยู่ที่ นอร์ทแคโรไลนาของสหรัฐอเมริกานะครับ บริษัท Stanley ผลิตเครื่องมือนะครับ พวก hand tool เครื่องมือช่างทุกชนิดนะครับ เป็นพวกเครื่องเจียนะครับ สว่านมือ บล็อกลมเลื่อยฉลุอะไรพวกนั้นนะครับ เครื่องขัดปั๊มน้ำก็ทำนะครับ ก็เครื่องมือเล็กๆก็ทำนะครับ เป็นพวกประแจตลับเมตร ไขควงสิ่วนะครับ คีมพวกยิงรีเวทนะครับ ปืนยิงกาวก็ทำนะครับ มีดเขาก็ทำนะครับ แต่ว่ามีดที่ดังๆของเขาจะเป็นมีดคัตเตอร์นะครับ ผลิตมาหลายสิบปีแล้วนะครับ เป็นคัตเตอร์แนวใหม่นะครับทรงใบที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ไว้ผมได้มาผมจะเอามาให้ทุกคนชมกันนะครับ ไม่ใช่คัตเตอร์แบบที่ เป็นแบบที่เราใช้กันนะครับ ที่เป็นใบเป็นร่องๆแล้วหักได้แบบนั้นนะครับ เขาทำเป็นใบเป็นรูปคางหมูแล้วคมมากนะครับ ก็หลังๆเนี่ย Stanley ก็ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ outdoor ด้วยนะครับ เป็นพวกขวดน้ำเก็บความร้อนความเย็นนะครับ แล้วก็ทำลักษณะเหมือนแก้วเยติก็มีนะครับ Stanley เขาทำนะครับ เริ่มเปลี่ยนแนวนะครับ ตัวนี้เป็นมีดพับนะครับ ใบมีดเป็นเหล็ก 440 นะครับ ยาว 3 นิ้วครึ่งนะครับ ทรง drop point นะครับ ตัวด้ามยาว 4 นิ้วครึ่งนะครับ เป็นยางนะ สัมผัสรู้สึกดีนะครับ ยางหนึบหนึบมือหน่อย ผิวค่อนข้างหนึบนะครับ แล้วก็แข็งนะครับ ไม่ได้ยางนุ่มนะครับ ยางแข็ง ระบบล็อกเป็นระบบ liner lock นะครับ ที่เปิดก็เป็น stud นะครับ เปิดได้ซ้ายขวา ตัวคลิปเหน็บนี้ย้ายไม่ได้เลยนะครับ ข้างในก็มีแคสซีก็เป็นสแตนเลสนะครับ ก็โดยรวมแล้วโอเคเลยนะครับ ใหม่กิ๊บเลย เหมือนยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับ แต่ใบมีดมีรอยหน่อยๆเดี๋ยวต้องไปเก็บ นะครับ ก็ Stanley นี่เป็นบริษัทผลิตเครื่องมืออีกยี่ห้อหนึ่งที่ค่อนข้างดังนะครับ ค่อนข้างดัง แล้วก็มีประวัติค่อนข้างยาวนานด้วยนะครับ feel ดีมากเลยนะ เวลาจับ นะครับ มันมี finger guard แล้วก็มี thumb stop ตรงนี้นะครับ แจ๋วเลยนะครับ รู้สึกดีนะครับ ผมยังไม่เคยมีมีดที่เป็นไอ้นี่เลยนะ ด้ามเป็นยางแบบนี้นะครับ feel มันดีมากเลยนะ หนึบๆมือดีนะครับ ก็ มันผมว่าหายากนะ มีดพับของบริษัท Stanley นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอจะเป็นมีดคัตเตอร์นะครับ ที่เขานิยมเล่นกันฝรั่งนะครับ ก็นานๆจะเจอมีดพับของบริษัท Stanley ทีนะครับ แล้วตัวนี้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ใหม่กริบเลย ตรงนี้ยังคมกริบอยู่เลยนะครับ ตรงร่อง thumb stop ตรงนี้นะครับ คมกริบเลยนะครับ ใหม่มากนะครับ สภาพใหม่มาก ก็เอามาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นมีดพับ นะครับ ยี่ห้อ Stanley นะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครไปเจอก็ซื้อไว้ได้เลยนะครับ ยี่ห้อนี้มีมาตรฐานสูงมากนะครับทำเครื่องมือ ก็แค่นี้ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีผมมาแนะนำใหม่นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ